ผลการปฏิบัติงานของสำนักงานเกษตรอำเภอพรเจริญประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี System มีการประชุมวางแผน ทบทวนแผน และสรุปผลการดำเนินงาน ทุกวันจันทร์ การถ่ายทอดความรู้ training วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบเชื้อราไตรโคเดอร์มาให้แก่เกษตรกร เพื่อใช้ในพื้นที่ปลูกผักหวานป่า วันที่ สาม พฤศจิกายน อบรมเชิงปฏิบัติการเพิ่มศักยภาพ การพัฒนากลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร วันที่ เก้า พฤศจิกายน อบรมโครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตร เพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก แอกิแมป วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ เรื่องการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี จี เอ พี พืช วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอประจำสัปดาห์ การดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร วิสิต วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปฏิบัติงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี เยี่ยมเยียนจุดจำหน่ายเชื้อเห็ด วันที่ สิบหก พฤศจิกายน อำนวยความสะดวกและดำเนินการโครงการต้นกล้าสานฝันปันรักสู่ลูกหลาน งานอบรมงานที่ได้รับมอบหมายและงานอื่นๆในพื้นที่ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน มอบกล้าไม้พันธุ์ดีตามโครงการผลิตพืชพันธุ์ดี เพื่อสำรองใช้ในกรณีช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัย ดำเนินกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำชาติ วันที่ สอง พฤศจิกายน ร่วมประชุมคณะกรรมการ ตรวจรับพัสดุในการก่อสร้างและควบคุมงานสำหรับโครงการปรับปรุงอาคารสำนักงานเกษตรอำเภอพรเจริญ วันที่ หก พฤศจิกายน ร่วมพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทานของกรมส่งเสริมการเกษตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ดำเนินการเตรียมสถานที่เพื่อรองรับการปรับปรุงอาคารสำนักงาน ตามโครงการปรับปรุงอาคารสำนักงานเกษตรอำเภอพรเจริญ รายจ่ายลงทุนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ติดตามโครงการปรับปรุงอาคารสำนักงาน สำนักงานเกษตรอำเภอพรเจริญ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ประชุมเตรียมความพร้อมการลงพื้นที่เยี่ยมเยียน งานส่งเสริมการเกษตรของอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ระหว่างวันที่ หก ถึง เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ร่วมดำเนินรายการวิทยุเกษตรไทยบ้านไทยบึงกาฬ ณ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬ สวท บึงกาฬ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ร่วมติดตามการดำเนินงานโครงการปรับปรุงอาคารสำนักงานเกษตรอำเภอพรเจริญ ดำเนินการประชุมชี้แจงโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ งานบูรณาการกับหน่วยงานอื่น วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ร่วมมอบปัจจัยการผลิตตามโครงการส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน วันที่ สี่ พฤศจิกายน ร่วมพิธีมอบโล่สิงห์ทอง และมอบใบประกาศเกียรติบัตร ในมหกรรมเชิดชูเกียรติ กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดบึงกาฬ ร่วมพิธีมอบเงินรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และผู้นำกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ในมหกรรมเชิดชูเกียรติ กิจกรรมการพัฒนาชุมชนดีเด่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบ พฤศจิกายน ร่วมโครงการไทยเบฟร่วมใจต้านภัยหนาว ปีที่ ยี่สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ร่วมโครงการนุ่งผ้าไทยเข้าวัด วันธรรมสวนะ วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ร่วมการแข่งขันกีฬาอำเภอพรเจริญสัมพันธ์ ต้านภัยยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แผนการปฏิบัติงาน เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านสามารถดูได้ที่เว็บไซต์สำนักงานเกษตรอำเภอพรเจริญ